เพราะเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ ที่ใครๆก็คงปฏิเสธไม่ได้ ไม่ว่าคุณ จะกินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกิน เพราะอาหาร มีความสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันที่เราจะขาดเสียไม่ได้ ลองนึกภาพ ในอีก สามสิบ ปีข้างหน้า ธุรกิจอะไรที่จะยังคงอยู่คู่โลกและประเทศไทย แน่นอน หนึ่งในนั้นคุณคงนึกถึง อาหาร คุณรู้หรือไม่ว่าตลาดการค้าอาหารโลกมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นทุกปี และประเทศไทยเรา นับเป็นผู้ส่งออกสินค้าอาหารที่สำคัญของโลก อุตสาหกรรมอาหารมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย โดยมีสัดส่วนการส่งออกเพิ่มสูงขึ้นตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา และจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายคนคงจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีหลายอาชีพที่อาจจะได้รับผลกระทบและต้องออกจากตลาดแรงงานไป ในขณะที่ธุรกิจอุตสาหกรรมอาหารแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย ดังนั้น ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตขึ้นอีกกี่ครั้ง คนเราก็ยังคงต้อง กินอยู่ดี การทำงานด้านอาหารจึงถือเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงและยั่งยืน หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและนวัตกรรม สร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงในชีวิต โดยหลักสูตรของเราแบ่งออกเป็นสองแทร็ก ตามความชอบ และความคาดหวังต่อการทำงานในอนาคต หนึ่ง กลุ่มวิชาเอกเทคโนโลยีการอาหาร ตอบโจทย์คนที่ต้องการความมั่นคงของชีวิต และเลือกทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร สอง กลุ่มวิชาเอกนวัตกรรมอาหาร ตอบโจทย์คนที่ต้องการความท้าทาย การเป็นเจ้าของกิจการ และสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพ มาร่วมเป็นนักรบพันธุ์ใหม่ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ กับการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารที่ยั่งยืน เลือกอาชีพที่มั่นคงยืนนาน เลือกเทคโนโลยีอาหารและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขอบคุณค่ะ